มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวในรายการคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีว่าตอนนี้ไทยมีความมั่นคงทางอาหารไม่ขาดแคลนแน่นอนนะครับจากตัวเลขห้าเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาไทยสามารถส่งออกสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดแสน ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทแม้ว่าปัจจุบันจะมีปัญหาเพราะว่าปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยที่แพงขึ้นเพราะสถานการณ์ต่างประเทศและทำให้ราคานำเข้าส่งออกของสินค้าเกษตรผันผวนรัฐบาลก็ยังเร่งส่งเสริมให้มีการสร้างโรงงานผลิตปุ๋ยโพแทสเซียมภายในประเทศและผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพควบคู่ไปกับการเจรจานำเข้าปุ๋ยในราคาที่ถูกลงเพื่อแก้ปัญหาและลดการนำเข้าครับและ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้จะมีการประชุมรัฐมนตรีความมั่นคงด้านอาหารเอเปกครั้งที่เจ็ดโดยไทยจะผลักดันประเด็นหลักที่จะช่วยสนับสนุนนโยบายความมั่นคงด้านอาหารและครัวไทยสู่ครัวโลกด้วยนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ